It's terrifying.
ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับผมในแบบ Paranomica นะครับผมตอนนี้เราก็มากันแบบ 5 คนเลยนะครับผมเพื่อมาล่าท้าผีเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เราก็มีY21โพไซดอนคนที่1ครับผมแล้วก็Y21โพไซดอนอีกคนนึงซึ่งเขาหายไปแล้วอะว่าเขาอยู่ไหน เฮ้ย
เขาหาย
เขาแอบเนียนอยู่หลัง
เอ้า
หายก็แอบเนียนก็แอบเนียน
กาแฟ แล้วก็มี แมวคนเดิมครับเอ็นครับ
มีจุดจบไหมจุดจบ
แล้วก็ เจ้าคุณคนเดิมครับแก๊งนี้แก๊งเดิมครับ
เย
ที่ไม่มีบอกเลยว่าผีต้องกลัวแก๊งนี้อีกรอบหนึ่งแน่นอนยิ่งเป็นแบบผีแบบนี้ซึ่งผมมีพลังเลเควียมนะครับผ้มสามารถ
้ เย
เคลื่อนผมมี skill ที่เรียกว่าก้าวพริบตานะครับผม1
ก้าว
นี่มัน
2 ก้าวพริบตา
พริบตาเลย โอ้ ก็พริบตาโอ้ my god ก็พริบ
ก้าวพริบตา
มันต้องอย่างนี้
ตา
เดี๋ยวจะโชว์พลังที่แท้จริงให้ดูจ้องเอาไว้ที่ผมนะ
ผมว่าด้านไงว่า time stop ตัว โอเค
เริ่มเริ่ม go
สำหรับวันนี้นะครับผมปรับผีระดับ2นะครับผมแล้วก็เป็นทางด้านของคน 5คนนะครับคือทั้งหมดเลย
ว้าว
เออพวกเราเอาระดับ 3 เลยไหมเอาระดับ
แล้วก็ map เป็นทางด้านของ map hospital
ไป
3
นะ
21โพไซ
เลย
ครับผม
ดอนกด ready เร็วกด ready
ระดับ 3
แล้ว
เร็ว
เลย
ผมก็ซื้อของอะไรเรียบร้อยแล้วงั้นกด ready กันเลย
กด ready กด ready กด ready
หลบไป
ระดับ3เลยไหม
กดเออเก่งเออเอ้ย
ระดับ 2
อ๋อ
เอ้ย
พอระดับ2
อะไรวะนะ
เอ้ยโยบอย
พอ มัน map ใหญ่ด้วยมัน map ใหญ่ด้วยกด
ทำไมไม่กดกันนะ
ไปกันเลยไปกันเลย
สตาร์ทเลยละกัน
อ้าวทำไมคนเดียวยังไม่กดเลยอ่ะ
กด
โอเคกด
Lady
ready สิโอ
แล้ว
Twenty
เคสตาร์ทแล้วโอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มากันได้เราตอนนี้เราก็มากันแล้วนะครับผมใน
ใครได้ lantern ก็ถือว่าโชคดีนะครับใครได้ lantern นี่ถือว่าโชคดี
map ทางด้านของ Paranomica ดา Hospital นะครับผมซึ่งมัน
ทำไมผมรู้สึกว่าฟัน
lag มากเลยสำหรับผมในตอนนี้ผมเครื่องดีอยู่แล้วด้วย
ผมมีความรู้สึกว่าตอนนี้พวกเราฟังกันไม่รู้เรื่องเลย
ใช่
เตคุณนำไปก่อนเลยเหรอ
ผมแนะนำให้ทุกคนหยิบ lantern ขึ้นมา ผมขอ
นำไปก่อนเลยเหรอ
จัดเซตของผมก่อนผมจำได้ว่าผมต้องเอา Spirit Box
เอ้ย
lantern นี่เป็นสิ่งที่ทุกคน ต้องการเพราะมัน
Spirit Box เอามาเยอะ
ทำไมผมไม่มี
lantern มัน
เฉยเลย
เร็วรอก่อน
ใครก็ได้เอา Spirit Box ไปอีกคนนึงแล้ว
ผมไม่มี
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ก็ทางหน้าของ
เอ้ยรอกันด้วยดิ
Spirit Box แล้วผมก็ปรับเสียงเกมขึ้นเลยละกัน
lantern มันทำ
รอกันก่อน
bug ได้อะ bug แล้วก็ทะลุประตูไปนู่นไปนี่
ไม่ซื้อ lantern มา
ไม่ต้องฟังผมตอนนี้คุณดูความเร็วในการวิ่งของผมดิผมแหลกมากเลยคุณก็ดู
เออมาดู เอ้ยทุกคนต้องโรยเกลือให้ผีเหยียบ
อย่างแหลกอะอย่างแหลก
แล้วผมทำไงดีนะ FPS ผมเหลือแค่7อะ
ต้องให้ คุณต้องให้ผีขยับประตูด้วยนะแล้วก็ให้ผีทำอะไร
นี่
เอานึงผมขอ
บางอย่าง
จะทำอะไรตรงเนี้ย
อนุญาตปิดแอปหลายๆแอปออกไปก่อน
ได้หายแหละ
อย่างเช่นแอป Roblox ใน Google โอ้ ping ช่วยได้ดีมากจากตอนแรกเหลือ 7ตอนนี้ขึ้นมา8แล้วครับ
นี่คุณได้ทำอะไรอ่ะ <laughs> คุณได้ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมัน jump
ว้าว
เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
scare
ผีจำสแกร์อยู่ตรงนู้นอ่ะ
หลังครับด้านหลัง โอ้แปลว่าผีมันอยู่ตรงนี้พวกเราต้องตรงไปอย่างเดียวไม่ต้องกลัวแล้วเราตรงไปกันเถอะ
เออมือ
ผมเลือก EMF อ่ะมีใครได้เอา
มา
EMF มาไหมอ่ะ
ครับผมเอามาครับ
ผม เอามาด้วย
ผมขอ EMF แทนได้ไหมผมไม่ถือละ
ได้ได้
เรา
ไฟชง
ได้
ไม่ต้องไปทางนี้เราต้องไปทางซ้ายมาทาง
ไฟฉายเนี่ย คุณเอา
มาไป
ซ้ายเร็วทุกคน
ไฟฉายไปเลยผมถือ EMF เอง
ขอ
EF Leader
คนมาทางซ้ายมาทางซ้าย
แล้วก็
ทำไมผม
เข้า
แล้วก็
มันแหลกจังเลยเนี่ย
มาอยู่ตรงเนี้ย
ทำไมคนอื่นเขาวิ่งเร็วจังเลย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อาจจะตายคนแรกก็ได้นะคุณวิน
ใช่แล้วผมจะหนีผียังไงเนี่ย
วัดอุณหภูมิก่อน
เป็นไร
เรียบร้อยเจ้าของคลิป
คือ คุณเนเขาทำให้คน นั้นคุณเนเขาก็ปิงแบบปิงโคตรๆเขาก็ทำให้คนอื่นปิงไปด้วย พลังเขานี่มันเยี่ยมดีจริง
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เฮ้ย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปทำไม
ทุกห้องเลยครับ
ไปเข้าไปทุกห้องเลยโอ้ห้องนี้ค้างเลยเป็นไงต้องมีผีแน่นอนห้องนี้ค้าง
ต้องกลัวว่ามัน
โหลดผีโหลดผี
นี่ ห้องนี้อุณหภูมิปกติ
โหลด
โอ้คนเยอะจัดแล้วมันปีกเยอะเนี่ยมันเกี่ยววะเนี่ย
มองไม่เห็นอะไรโอ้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 
โควิด โควิด อ้าวมันจะขัง
ผมให้ผมเดาผีต้องอยู่ใน
อันนี้
เนี่ย
ห้องน้ำแน่นอน
ไปชั้นบนไปชั้นบน
ทำไมอ่ะ
บน
รู้ได้ไงว่าผีอยู่ชั้นบนอ่ะ
ชั้นบน ดูสิ ไอเกเร
เฮ้ยปิดไฟทำไม
เอ้ยตกใจโอ้ผมเห็นก็แล้วผมตกใจจริงตกใจจริง
ปิดไฟทำไม
ทำตัวเอง
เฮ้ยแป๊บนึง ผมค้าง
มันกระโดดลงมาได้นี่นะพวกเราก็จุกแบบนี้ก็ได้เนี่ยเดินลงไปด้านล่าง
มา แล้วผมค้างแล้วผมจะหนีผียังไงอ่ะ
นั่นสิ
แต่ผีไม่ได้อยู่ชั้นบนแน่เลย
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ตูไง
ใครเจอผีอยู่แถวไหนเฮ้ยกระดาน
โอ้ยก็ได้แล้วไม่คุยกับผีเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เจอกระดานเฮ้ยถามมันเร็ว
How old are you
ถามมันสิ เฮ้ยต้องถามมันก่อนว่า
เอ้ยไม่ใช่
Nine thank you and you
where are you ถามมันก่อนว่า where are you อ่ะ
นี่ เล่นผี
Where are you?
How old are you
เล่นผีเพื่อแก้
เออใช่ where are you ลืมไปเลยแค่ มันไม่ตอบแปลว่ามันไม่ได้อยู่แถวนี้นะ
Where are you?
มันขึ้นว่าอวยจา ดูชื่อกระดานมันสิ อวยจา
ที่แล้วมันอะไรกันเนี่ย
ไม่เจอ
มัน
อะไร
โอเคผมว่าปล่อยไปเถอะเพราะผีมันไม่ได้อยู่แถวนี้แหละให้ผม
มองไม่เห็นแล้ว
ทุกคนปิดไฟก่อนทุกคนปิดไฟ
เดาอ่ะ
ปิดไปแล้วปิดไปแล้ว
โอ้ชิต
มันไม่เห็นอะไรเลย
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟดิปิดไฟดิ
แค่คนเดียวก็พอ
ปิดไปแล้วปิดไปแล้ว
ผมเคย
อวยจา
เออโอเคช่างมันเถอะสงสัยผีไม่ได้อยู่แถวนี้แหละ
มันไปทางนู้นก็ได้นี่ผลักกระดานไปทางนู้นก็ได้
ปิดไฟดิ
พวกเราผลักกระดานมันเถอะ
ผมขี้เกียจฝากกระดานอะสิ
ผลักกระดาน ผลักกระดาน
ผมบอกเลยว่าผมฉายเดี่ยวได้นะแต่ผมคิดว่ามันไม่ได้อยู่ชั้นสอง เฮ้ยแล้ว EMF นี่มันไม่ขึ้นจริงๆเหรอเนี่ยแล้วอุณหภูมิเป็นไง
ที่แต่ที่แรกที่มัน jump scare เรามันอยู่ด้านล่างนะ
ผมโป
เฮ้ย
ไม่มี แล้วทำไมผมแหลกกันเลยนะก็คือแบบ
ผมโป
FPS แบบ ที่ action ผม
ช่วยด้วยดูขาผมหน่อยช่วยด้วย <laughs> ด้วย
โอ้
อะไรก็ได้ ช่วยด้วย
เฮ้ยอย่า
ช่วยด้วย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเป็นอะไรเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้าไปเลยกออะไรกันตรงนั้น
ผมว่าเห็น
บอกแล้ว
บักมหาปะไล
ผีอำนะตอนเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันโผล่มาเร็วเฮ้ยเฮ้ยหนี
เฮ้ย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 ผมตายแน่เลยเฮ้ยเฮ้ยอ้า
นี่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 
ไม่ไม่ไม่
หนี
โอ้
ไม่เจ้าของคลิปตายชัวร์
เข้าไปในห้องที่มีกระดานเข้าไปในห้องที่มีกระดาน
ย คนแอบแล้วทุกคนเอาคุณเดตาย
ลั่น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 
ไม่นะคุณเดตาย
คุณเดตาย ไม
คุณ
่
โอ้นี่คือเรื่องระดับสองมานะ
เนตายอ่ะ ประตูด้วยปิดประตู
อะ
ประตูดิ
ไฟปิดไฟปิดไฟ
โอ้ยจินช่วยด้วยช่วยด้วย
มันหายแล้วมันฆ่าคุณเดตายไปแล้วมันหายแล้ว
แล้วทำไงดีอะคุณเนเขาตายแล้วเอ้ยถ้าคุณเนตายแล้วคุณเนจะเห็นทุกอย่างสว่างคุณเนพาไปดิ
วิธีแบบนี้ก็ได้ดูผมเอาไว้นะ
เดี๋ยวกลับมาแล้วนะเมื่อกี้ผมเฮ้ยผีอยู่ตรงนี้
เฮ้ย
EMF 5 EMF 5
เฮ้ย ผีผมว่าผีอยู่ห้องนู้นแน่เลย
โหลดผีโหลดผี
ผีเขา
ถ้าผีล่ามันก็ EMF 5 นะ
ใส่เลยใส่เลย EMF 5
ผมว่าผีอยู่ห้องนู้นแน่เลยอ่ะ
ไอ้คุณไม่คิดที่เข้ามาหน่อยเหรอเอาแล้วขังตัวเองไว้ด้าน
เอาห้องนี้เป็น safe zone หน่อยแล้วกัน
เอ้ยเอ้ย
นอก เข้ามา ปิดประตูปิด
เฮ้ยเฮ้ยปิดดิเอ้ย
อยู่มุมอยู่มุมอยู่มุมแล้วจะรอดตลอด
แอบก่อนแอบก่อน
นะโมตัสสะ เฮ้ยผมคิดอะไรออกแล้ว spirit box แล้วพิมพ์ว่า where are you
I'm fine, thank you, and you?
Thank you sit down
What the
ก็ได้ทำให้กระดานมันกลับมา หยุดตรงๆเหมือนเดิมที่กระดานมันหลอนอะไรเนี่ย
คุณวินคุณวินมาแล้ว
เฮ้ยกระดานมันกลับมา
ผมอยู่อีกห้องนึง
คุณวิน
ได้แล้ว
อ่ะเฮ้ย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 
โอ้ย คุณวิน
นี่มันตอบแล้วมันตอบแล้ว
ตอบว่า
R E E C เล็ก
C
โอ้
R
R
ยจ้า
O โซสโลอะไรอ่ะ
Spirit book อ่ะ ไม่ขึ้น
M
โคม
แล้วผีมันยังอยู่มันทำไมมันเป่า
อะไรวะ
โลน
กูผมเนี่ย
มันน่าจะอยู่ห้องตรวจหัวใจหรือเปล่า
มันเขียนว่าตัวอะไรมั่ง
<laughs>
ผีหายล่าแล้วผีหายล่าแล้ว
Where are you
อ้าช่วยด้วยอ่ะ
พุ่งออกไปผม
อุ้ยเนาะ เอ้ยผมเห็นทะลุ
ไอ้มันดีผมมาแล้วอ่ะ อ้า
เกมผีหรือเกมตลกถามจริง
ไม่รู้
มันบอกว่าห้องซ้อมหรือห้องอะไรนี่แหละ
คุณเห็น ดูผ่าน
อิบอัดอา
กระจกดิ
วินเดี๋ยวผมจะ
ซาย
ไปหาคุณนะคุณวิน
เฮ้ยจะเปิดทำไมคุณจะเปิดทำไม
ใครเปิดใครเปิดผมไม่รู้
ไปหาคุณแล้วคุณวินผมไปหาคุณแล้ว
ผีเปิดเปล่า
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยคุณเนคุณดูให้คุณดูลาดเราให้หน่อยว่าผีมันยังอยู่ไหม
มันอยู่หน้าประตูผีมันอยู่หน้าประตูผีอยู่หน้าประตู
ยังอยู่มันยังไม่ไปไหนอ่ะ
เออผมรู้ผมมีวิธีหนึ่งคุณเนเดินไปใกล้ๆผี
ไปกระพริบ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 
เปิดประตู
แล้วคุณก็ผลักผีคุณผลักผี
ไปกระพริบ
มันหายไปแล้ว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 
ว่าผมออกไปเลยนะ
ออกมาออกมาหายแล้วหายแล้ว
ออกเลยออกเลย
ผมถามว่ามันอยู่นี่หรือเปล่ามันตอบว่า yes
โอ้กลัวอะไรกันเนี่ยโอ้
มันอยู่ตีนี่
มัน
ไปเร็ว
ตอบว่าอยู่ที่เนี่ย
โอ้ยผมถามอีก
ไปดิ
ผมว่าขอไฟหน่อยขอไฟหน่อยผมรู้สึกผมไม่ไหวแล้ว
มันอยู่ในห้องที่เราอยู่มันอยู่ในห้องนี้มันอยู่ในห้องนี้ผมตามว่ามันอยู่ในห้องนี้หรือเปล่ามันใช่มันอยู่ห้องนี้
อ่ะ
น้องนี้มันอยู่
มันอยู่ห้องนี้
Where are you
โอเคน่าจะใช่นะ
Fine, thank you, and you?
E เฮ้ย มีไฟไหมผมมองไม่เห็น
E
C R
R
C R
O
O
O
โคโรนา
โคโรนา
M
M C R O M
ผมขอ
คอมิก
เออหนึ่งขอถามใหม่
คอมิกไง ผีเขาอาจจะชอบอ่านคอมิกก็ได้นะ
ขอเช็คใหม่แป๊บ
ล่าคุณผีล่าผีล่าผีล่า
โอเค R E R E
ล่ะ
คุณเห็นมืออยู่ข้างนอกไหม
C
Record ไง
โคมอ่ะ
R
เท่ากับมันอยู่ห้องนี้แหละพวก
O
เห็นฮะเห็นมือข้างนอกไหม
มือด้านนอกไหม
M
เห็นมือด้านนอกไหม
เล็ก เล็กคอมคือ
เออ
ลี
แป๊บนึง Google Translate ช่วยคุณได้ไปเลย
เห็นมือด้านนอกไหมวิน
Google Translate ช่วยคุณได้เล็กคอม มันก็แปลว่า
ออกไปแล้ว
อะไรไม่ได้ช่างมันเถอะ
มันไปแล้วมันไปแล้ว
มันแปลอะไรไม่ได้
มันไปแล้ว
ไปแล้วคุณวินเขาแหลกอะไรขนาดนั้นอ่ะ เอ้ยช่วยด้วยผมทะลุห้อง
Spirit Box ไม่ขึ้นด้วย
จะเปิด
ช่างมันเถอะเปิดเถอะ
ช่วยด้วยผมทะลุห้อง
ช่างมันเถอะเอาไฟมาขอไฟหน่อยขอไฟหน่อยขอไฟหน่อย
วางไว้ที่พื้นเนี่ยวางไว้ที่ พื้นเนี่ย
thank you thank you
แล้วช่วยผมด้วยช่วยผมหน่อย
กลัวผีอะไรกันเนี่ย
เอา
ผมทะลุห้องอ่ะ ไปชั้นใต้ดิน
เอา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 บ้าไม่เอา
ไอ้ประตูล็อก
อ้าว
ก็กลัวอะไรกันเนี่ย
ตู้
เปิด
ใช่
เฮ้ย
โจออกไปกันเถอะ
เกมผีพวกนี้มันไม่น่ากลัวหรอกพวกผีแบบเนี้ย
รีบลงไปด้านล่างเถอะใครจะแก๊สแก๊สแก๊สกับผมมั่ง
เป็นเพื่อนมั้ง
ไปดิ
เนี่ยแล้วเราจะรู้ผีได้ยังไงเนี่ย
ลงไปก่อนเราต้องไปที่รถตู้เราก่อนว่าทำภารกิจนู่นนี่นั่นอะไรเสร็จยัง ล่า
มันลา
มันมาแล้วด้านหลังวิน
เว้ย
เอ้า
อ้าวเจ้าคุ
แล้วอยู่พอผมตายผมหายปิงเลย
ณ สกายดาวตายเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สกาย
วินตายเลย
ผู้นำตายไปแล้ว
ดาว
โอ้ยอยู่นี่
ชน
แปลงไหนเนี่ย
กระโดดลงไปเลยไม่ต้องกลัว jump scare ไม่มีผีไม่มีผี ลงซ้ายซ้ายซ้าย
เร็วเร็วเร็ว
ซ้ายไม่ใช่ตรงนั้น ตรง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 ไปตรงไปซ้าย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 
กายดาบเขา ที่จะทำอะไรสกายดาบ
ตรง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 ขวาขวาขวา สวยอย่าเพิ่งกด
ไม่มีไม่มีเลยไม่มีอะไรเสร็จเลย
อย่าเพิ่งออกนะอย่าเพิ่งออกนะอย่าเพิ่งออกนะผมมีโอกาสเจอผีแหละ
กิจเราทำอะไรไม่เสร็จเลย
แต่ผมให้เดานะผีน่าจะเป็นเฉดเพราะว่าเม่อกี้มันอากาศหนาวไหมตอนผีมามันติดลบไหม
ทุกคื น
ไม่
ผมไม่มีผม
ไม่ติดอ้าวแปลว่ามีโอกาสที่มันเป็นเฉดแต่ผมไปดูกล้องแบบ เอ้ยทำไมผมกลับมาตรงนี้แล้วผมแหลกอีกแน่เลย
เฮ้ยผมอยากพูดอะไรทำไมในกล้องผมเห็นวิญญาณของวินกับเนด้วยอ่ะ
ไม่ใช่เหรอไหนดูดิ
มาดูดิ วิญญาณวินกับเนอยู่ตรงเนี้ย
เอ้ย
เออ ปิงมาก
เอ้ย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 ไม่ใช่มีคำนี้
เห็นได้ไงอ่ะ
ผมไม่เห็นเลยเลยอะ
โคตรน่ากลัวเลย
ฮะมันกด
ผมไม่เห็นอะไรเลยนะ
ใช่ปะ
ว้าว
เฮ้ยมันสกาย
เกิน
เจอมีคำนี้
หยางไงผมเป็นสกายหยางเดินขึ้นมา
ยานวินกับเนอยู่ที่นี่อ่ะ
ว้าว เออไม่ใช่ไม่ใช่มีคำนี้ตรงนี้
หลอนเกิน
หน้าหนึ่งหรือหน้าสองอะ
หน้าสอง
หน้าสองมันก็มีแค่อะไรไม่รู้กระพริบกระพริบไม่ใช่เหรอ
หน้าหนึ่งหน้าหนึ่งหน้าหนึ่งไม่ใช่เหรอ
คุณจะเห็นตัวเอง
ไอ้มันไม่มี ghost orb อะแปลกใจแฮะ
ตายได้ไงอ่ะพวกเราเป็นคนมีชีวิตอ่ะ
เออ
มา
แล้วมันตอบ spirit box หรือเปล่าเนี่ยคือปัญหา
ผมมาพวกผู้กล้าทั้งหลาย
ได้เลย
อย่าบอกแล้วว่า X นะ
เราจะ
คุณไปไหนกัน
เอ้ยการล่าท้าผีครั้งนี้ทำไมมันนานจังเลยเนี่ยเฮ้ยฮะ
นั่นดิ
ได้ด้วยเหรอ
ได้
ฮะ ถามจริง
มันก็ปีนขึ้นมาบนรถได้
อ่ะ
เอาเราเป็น spirit box ไปก่อนแล้วกันผมคิดว่าเป็นเฉดนะแต่ว่าก็เป็นไปได้ที่มันจะไม่ใช่เฉด
Demon หรือเปล่า
พอรอบเนี้ยคือแบบ มันยากอะรอบนี้คือแบบมันผมอธิบายไม่
Demon หรือเปล่าอ่ะ
อันนี้สมองผมเหลือ
ถูกว่าแบบมันกว้าง
สีเขียวอยู่เลยเนี่ย
ศูนย์อ่ะ
โอเคช่างมาเถอะไปออกใครจะเลือกอะไรก็ออกผมเลือกเฉด
ยังสีเขียวอยู่เลย
ผมเลือกกู
ผมเลือกเฉด
เลือกต่างจากแต่ละคนก็ได้เลือกแบบแตกต่างกันไปเลยแต่ว่าพวกที่ตายก็คือยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วเพราะไม่ได้เงิน
เไปกันเลยกด exit กัน
กด X
อ้าวผมเชื่อในวิเทอร์
เฮ้ย
เจ็ดกิโล
เอา
แล้วตกลงกล้องมันมาจากไหน
โอ้ผมยังเลือกไม่เสร็จเลยโอ้ my god ผมจะสุ่มได้ตัวอะไรก็ไม่รู้
ผมไม่น่าใช่เฉดอะผมไม่น่าใช่เฉดรอบนี้ไม่เป็นงานเลย
อืม
แล้วเข้าอะไรอะเข้าไปดูไงอะ
เฮ้ยไอ้นายมันคือตัวอะไรผมเห็นละ
เข้าไปดูไงอะ
ทำไมผมอยู่ในห้องนี้อ่ะ
คุณผมมีอะไรจะบอกมันคือกู
อ้าวผมตอบถูก
very good ผมว่ากะว่าในรอบแรกผมช่วยอะไรไม่ได้เลย
ก็คือ ไม่เห็นห้องวินอ่ะ ผมมาอยู่ใน
เออ
มันจะออกมาเป็นห้องของตัวเองเลย
ห้อง
โอเคนะครับงั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไม่อะทำไมผมไม่อยู่ของตัวเอง
subscribe กันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อคลิปใหม่กันด้วยนะครับ
เอาจริงไหมลืมไปเลยว่าอัดคลิปอยู่แล้วนะ
บายครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย